กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Asean Vision ในช่วงพลวัตอาเซียนค่ะ สำหรับช่วงพลวัตอาเซียนในสัปดาห์นี้นะคะ ทีมงานของเราลงพื้นที่ไปยังดินแดนที่ไม้กางเขนหมุดแรกนั้นปักลงบนพื้นแผ่นดินไทย เพื่อที่จะเผยแผ่คริสตศาสนา ซึ่งนอกจากผลดีในการเผยแผ่คริสตศาสนาให้กับชาวอุษาคเนย์ได้ทำความเข้าใจถึงความรักที่แท้จริงของพระผู้เป็นเจ้าแล้ว คริสตศาสนายังส่งผลดีในเรื่องของความสัมพันธ์และการค้าด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการนำสหวิทยาการต่างๆ มาสู่สยามประเทศอีกด้วย ไปติดตามพร้อมๆกันจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
กว่า 500 ปีนับตั้งแต่ไม้กางเขนหลักแรกได้ถูกปักลงบนผืนแผ่นดินสยามโดยชาวโปรตุเกสในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2แห่งกรุงศรีอยุธยาต้นสายธารแห่งคริสตศาสนาในไทยก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในยุคสมัยซึ่งครั้งหนึ่งวัฒนธรรมการล่าอาณานิคมยังคงเป็นเรื่องปกติของโลกการเข้ามาของชาติตะวันตกเพื่อค้นหาแผ่นดินใหม่อีกทั้งความหวังในสินค้าของป่าและเครื่องเทศการเจรจาสัมพันธไมตรีเริ่มต้นขึ้นการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนำไปสู่ความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกันต่อไปในด้านต่างๆ จุดเริ่มต้นของคริสตศาสนาในประเทศไทยนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นการเข้ามาพร้อมๆกับฝรั่งชาติแรกที่เข้ามาติดต่อสัมพันธ์กับไทย การออกสำรวจดินแดนใหม่เพื่อประโยชน์ทางการค้าและการล่าอาณานิคมของโปรตุเกสนั้นโปรตุเกสได้รับอภิสิทธิ์อุปถัมภ์ศาสนาคือมีหน้าที่ในการทนุบำรุงศาสนาและประกาศพระศาสนาไปยังดินแดนใหม่ที่ค้นพบแน่นอนเมื่อครั้งที่สามารถสร้างหลักปักฐานในประเทศไทยได้แล้วก็ย่อมมีความปรารถนาที่จะปฏิบัติศาสนกิจและประกอบศาสนพิธีต่างๆตามความเชื่อของตน สมเด็จพระรามาธิบดีที่2แห่งกรุงศรีอยุธยาพระมหากษัตริย์ไทยในยุคสมัยนั้นก็ทรงมีพระราชหฤทัยกว้างขวางและทรงให้การต้อนรับด้วยดีทั้งนี้โปรตุเกสเองก็ไม่ได้ต้องการอื่นใดจากไทยนอกจากการค้าขายเท่านั้นมิตรภาพของทั้งสองประเทศจึงได้เริ่มต้นขึ้นด้วยความเข้าใจอันดีต่อกัน และเครื่องหมายแห่งมิตรภาพที่แสดงให้เห็นได้อย่างเด่นชัดก็คือที่ดิน ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยทรงพระราชทานให้แก่ชาวโปรตุเกสเพื่อใช้ปลูกสร้างบ้านเรือนที่พักอาศัยและสร้างโบสถ์ไว้สำหรับประกอบศาสนกิจและโปรตุเกสเองก็ตอบแทนด้วยการช่วยเหลือทางการทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ ย้อนกลับไปยังการมาถึง และการเข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกในประเทศไทย ในปีคริสตศักราช 1658 สมณะกระทรวงการเผยแพร่ความเชื่อแห่งนครวาติกัน โดยพระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 7 ได้มอบหมายให้คณะมิชชันนารีชาวฝรั่งเศส 3 ท่าน ซึ่งเป็นผู้แทนพระสันตะปาปา ออกเดินทางเผยแผ่คริสตศาสนาในเอเชีย มิชชันนารีทั้ง 3 ท่านเดินทางรอนแรมนานหลายปี บ่อยครั้งที่ต้องหลบๆซ่อนๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกทำร้ายและสังหาร ในยุคที่มีการกีดกันทางศาสนาในแทบทุกประเทศ มิชชันนารีจำนวนมากมายยอมที่จะสละชีวิต เพื่อพิสูจน์ความเชื่อในศาสนาที่ตนศรัทธา และในที่สุดก็มาถึงกรุงศรีอยุธยา ในแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในช่วงที่สยามประเทศมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา และได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น ถือเป็นการเริ่มต้นสายสัมพันธ์ไทยวาติกัน รวมถึงความสัมพันธ์อันดีต่อกันในด้านต่างๆ จนกระทั่งนำไปสู่การจัดให้มีสมัชชาชีโนตอยุธยาขึ้นเป็นครั้งแรก
ศาสนาคาทอลิกเนี่ยได้รับ โชคดีจริงๆนะคือที่ได้มาอยู่แผ่นดินสยามแล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณมากถึงขนาดนี้นะแล้วเราก็เริ่มต้นงานประกาศศาสนา ที่จริงเราก็เริ่มต้นกับคนต่างชาติก่อนนะไม่ได้เริ่มต้นจากกับคนไทยหรอกแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถามว่า คาทอลิกในเมืองไทยเราเนี่ยมันมีจำนวนเยอะไหม ต้องบอกว่าเป็นจำนวนน้อยมากๆเลยนะครับ เราอาจจะเห็นว่าเรามีโรงเรียนคาทอลิกมีสถาบันคาทอลิกช่วยสังคมสงเคราะห์ทางด้านคาทอลิกมีโรงพยาบาลคาทอลิก อาจจะเห็นว่ารู้สึกว่ามีเยอะ แต่ประชากรไทย70 ล้านเนี่ยนะครับ มีคาทอลิกทั่วประเทศเนี่ยไม่เกิน 300,000 คน
นอกเหนือจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างวาติกันและอาเซียนก็เป็นไปในทิศทางที่ดีเช่นกัน
ถ้าพูดทางฝ่ายศาสนาคาทอลิกเนี่ยเรามีการดำเนินงานร่วมกันแบบเราเรียกว่าเป็นแบบสภาพระสังฆราช แห่งเอเชีย สภาพระสังฆราชแห่งเอเชียเนี่ยก็คือบรรดาพระสังฆราชของประเทศต่างๆในเอเชียเนี่ยร่วมใจกันเป็นสภาขึ้นมาสภาหนึ่ง ประชุมด้วยการแบ่งเป็นคอมมิชชั่นต่างๆในการทำงานด้านนู้นด้านนี้ด้านสังคมสงเคราะห์ด้านการศึกษาทั้งหมดเหล่านี้นะครับแล้วก็มีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำอะไร
ข้อตกลงของสภาสังฆราชแห่งเอเชียจะต้องเป็นข้อตกลงซึ่งเมื่อเห็นควรกันแล้ว สมเด็จพระสันตะปาปาซึ่งประทับอยู่ณกรุงโรม จะเป็นผู้รับรองเพื่ออนุมัติให้สามารถทำตามข้อตกลงนั้นๆได้ เพื่อให้อยู่ในกฎเกณฑ์และระเบียบปฏิบัติของสันตสำนัก ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางสันตสำนักและพระสันตะปาปาให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก
เรื่องของศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องอื่นไม่ได้เลยนอกจากเรื่องของทางด้านการปกครองทางด้านจิตใจ มันย่อมไม่เกี่ยวข้องกับทางด้านวัตถุหรือการแสวงหาอำนาจหรือผลประโยชน์ใดๆ
ทั้ง 10 ประเทศอาเซียนมีความคล้ายคลึง รวมไปถึงมีความต่างเช่นกัน และในความต่างของอาเซียน ในมุมมองของคาทอลิกนั้นไม่ได้สละสำคัญแต่อย่างใด ในการที่จะอยู่ร่วมกันไปอย่างมีความสุข
ผมว่าทุกวันนี้เราก็มีความสุขอยู่แล้วนะ อาเซียนไม่งั้น10ประเทศอาเซียนจับมือกันไม่ได้อะ จะมาทำข้อตกลงของประเทศอาเซียนด้วยกันนี่คงยากแต่เมื่อเขาทำกันแสดงว่าความสัมพันธ์ของเรา10ประเทศเนี่ยดีอยู่แล้ว นับจากนี้ไปเราต้องให้เกียรติกันมากขึ้น เปิดตัวเราเองช่วยเหลือกันมากขึ้นนะประเทศที่มีมากกว่าก็ต้องเปิดโอกาสให้กับประเทศที่น้อยกว่า ประเทศที่น้อยกว่าก็พยายามพัฒนาประเทศของตัวเองเราก็ต้องช่วยกันอย่างเงี้ย ก็ถือว่าความสัมพันธ์ผมว่าดีอยู่แล้ว
ไทยและวาติกันในเชิงความสัมพันธ์ทางด้านการทูตนั้น อาจจะเริ่มต้นมาไม่ยาวนานเหมือนความสัมพันธ์ทางศาสนาที่มีมากว่า 300 ปี ซึ่งความสัมพันธ์อันดีที่มีมาเนิ่นนานนี้ ได้สานต่อและเกี่ยวโยงกันในลักษณะของศาสนสัมพันธ์ เพื่อความดีงามทางด้านจิตใจ ในความเคารพและให้เกียรติ
งานส่วนหนึ่งที่พระศาสนาจักรแคทอลิกทำก็คืองานด้านศาสนาสัมพันธ์ เราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทางศาสนาเคารพกันให้เกียรติกันและร่วมมือกัน เราสามารถร่วมมือกันได้หลายหลายหลายอย่างเพื่อความดีทางด้านจิตใจของคน อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ทั้งสองศาสนานะได้แสดงออกชัดเจนมาก สมัยหลังๆนี่ทางทั้งสองศาสนาเนี่ยครับเข้าใจเรื่องนี้ดีขึ้นนะ แล้วก็ร่วมมือกันได้มากขึ้นเป็นภาพที่น่าชมมากเลยนะครับแล้วดูออกทีวีครั้งไรถ้าหากว่า มีทั้งอิสลามมีทั้ง คริสต์มีทั้งพุทธเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกันแล้วมันอบอุ่นใจดีอันนี้ผมว่าเป็นความสัมพันธ์เหล่านี้ มันเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่เรามีระหว่างประเทศเนี่ยนะเมื่อพระเจ้าแผ่นดินเอื้ออำนวยมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างมากตั้งแต่สมัยพระนารายณ์เนี่ยนะครับมาจนถึงสมัยปัจจุบันเนี่ย โหมันเป็น พระมหากรุณาที่ไม่อาจจะลืมได้ว่านี่ เป็นสิ่งที่ดีมากๆในประเทศไทยเราครับ
รากฐานแห่งพระศาสนจักรที่แผ่รากลงบนผืนแผ่นดินไทย อาจจะยังหยั่งลงไปได้ไม่ลึก จนถึงกับกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีวัฒนธรรม หากแต่รากของความสัมพันธ์อันดีที่มีมาตั้งแต่แรกเริ่มต่างหาก ที่เป็นเหมือนรากฐานสำคัญ ที่หยัดลงอย่างมั่นคงจนส่งผลถึงปัจจุบัน
การให้เสรีภาพทางศาสนาเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนหนึ่งนะของมนุษย์อยู่แล้วแล้วก็ประเทศไทยเข้าใจเรื่องนี้ดีโดยเฉพาะทางสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะ ได้แสดงเห็นชัดเจนมากเลยเนี่ยและบรรดาคาทอลิกของประเทศไทยเนี่ยนะก็ชื่นชมเรื่องนี้นะครับตั้งแต่แรกเริ่มมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อสถาบันนี้ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในการให้คุณค่ากับสังคม ให้จิตใจคนเนี่ยอย่างน้อยนะเราเคารพศาสนาอื่นด้วยว่าให้เขาเนี่ยพยายามทำให้ ผู้ที่นับถือศาสนาทุกคนเนี่ยนะครับได้มีจิตใจที่ดี มีความรักกันอภัยกันแล้วก็ช่วยเหลือกัน สิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องหมายภายนอกที่บอกว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ยนะครับมันล้วนแล้วแต่ทำให้คนดีได้ทั้งนั้น ถ้าเราร่วมใจกันสนับสนุนนะเคารพกันให้เกียรติกัน ผมว่า ทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆ
เรื่องของศาสนาไม่ใช่เรื่องที่จะมาถกเถียงหรือตั้งข้อสงสัยกันในเรื่องของความเชื่อแต่เป็นเรื่องของการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน
ในช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศสัปดาห์นี้จะเป็นหัวข้ออะไรไปชมกันค่ะ
ประเทศไทยก็ขับเคลื่อนการจัดตั้งประชาคมอาเซียนนะครับก็มีอย่างท่านสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียนท่านก็อยู่ประเทศไทยตอนนี้นะครับท่านก็เป็นที่ปรึกษาใหญ่ในเรื่องของการขับเคลื่อนการจัดตั้งประชาคมอาเซียนที่สำคัญคือจะต้องให้ ประชาชนไทยตระหนักถึงบทบาทของอาเซียนความสำคัญของอาเซียนเพราะว่าเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเป็นครอบครัว600 ล้านคนนะครับแล้วก็ ทางกระทรวงการต่างประเทศมา ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ดำเนินการที่จะเผยแพร่บทบาทของอาเซียนให้ทางไม่ใช่เฉพาะคนในกรุงเทพแต่ในต่างจังหวัดนะครับมีบัวแก้วสัญจร มีอาเซียนสัญจรโดยจัดโดยกระทรวงการต่างประเทศให้ทราบถึงข้อมูลเกี่ยวกับอาเซียนเข้าใจถึงสิ่งท้าทายที่อาเซียนต้องเผชิญในอนาคตและก็ประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้จากอาเซียนในการเป็นเข้าร่วมประชาคมอาเซียนนะครับ ในส่วนของการดำเนินนโยบายต่างประเทศนะครับนอกจากไทยมีบทบาทในการขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนมีบทบาทที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างอาเซียนกับจีนนะครับประเทศไทยเป็นผู้ประสานงานนะครับก็ยังมีประเด็นต่างๆสิ่งท้าทายต่างๆที่อาเซียนควรจะ มีบทบาทที่จะร่วมมือกับนานาประเทศนะครับในประชาคมโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหรือต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาตินะครับอันนี้ทางอาเซียนก็ รวมพลังที่จะกำหนดท่าทีร่วมที่จะผลักดันในเวทีระหว่างประเทศนะครับส่วนในบทบาทไทยในสหประชาชาติซึ่งก็สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของท่านถนัดหรือบทบาทของท่านถนัดในสหประชาชาติที่ว่าเราประเทศไทยมีบทบาทเชิงรุกปักธงในสหประชาชาตินะครับณขณะนี้ไทยก็เคยดำรงตำแหน่งในกรรมการสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาตินะครับซึ่งครบวาระเมื่อ2ปีที่แล้ว ครบแล้วประเทศไทยก็ยังจะ ขอเสียงสนับสนุนให้ เป็นสมาชิกคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนอีกวาระหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ก็ในกรอบใหญ่ของสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กก็จะมี เรียกว่า UN Security Council นะครับ ซึ่งประเทศไทยก็จะ สมัครดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกไม่ถาวรนะครับสำหรับปี 2000 คศ 2017 และ 18 นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่ม ดำเนินการในการหาเสียงนะครับแลกเสียงกัน ซึ่งประชาคมโลกนานาประเทศเขาหนึ่งเขาเห็นบทบาท ที่สร้างสรรค์ประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศนะครับเขาเห็นบทบาทเชิงรุกของประเทศไทย เขาตระหนักถึงบทบาทไทยที่เราเป็นมิตรกับนานาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นขั้วใดขั้วหนึ่งของนานาประเทศนะครับ ประเทศไทยเป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้น ประเทศไทยก็มีส่วนสำคัญที่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งในเวทีระหว่างประเทศอย่างมีศักดิ์ศรีครับ
และทั้งหมดก็คือ Asean Vision ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการรวมไปถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของเราชาวอาเซียน ส่งมาได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามชมรายการ Asean Vision ย้อนหลัง คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube แล้วค้นหาคำว่า Asean Vision TV ค่ะ และกลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกๆ สัปดาห์กับรายการ Asean Vision วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ